สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนเช้าวันนี้นะคะ เรพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดเช้าจังหวัดอุทัยธานีค่ะ อยู่ริมแม่น้ำสะแกกรังเลยนะคะ ที่นี่ค่ะ ตลาดเปิดกันตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ถามอะไรคะ
ถามอะไรคะ <laughs> หนูถามหน่อยว่า ปลาที่เอามาขายเนี่ยมีปลาอะไรบ้าง
ปลากดคัง
ปลากดคังคือตัวใหญ่ ๆ เลยนะ
ปลาม้า
ไหนปลาม้าคะ
ตัวติดปลากดคังนั่นน่ะ
อ๋อ ตัวนี้เหรอ แล้วนี่เขาซื้อทีนี้เขาซื้อไปทั้งตัวเลยไหมคะ
ทั้งตัวสิ
ทั้งตัวเลยเหรอ แล้วอย่างตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท กินได้กี่วันเนี่ย 2,000 กว่าบาทจริงเหรอ
อร่อยนะ อร่อยนะ เวลากินแล้วก็ต้องล้างให้โต๊ะให้มั่งนะ
ฮะ
เวลากินต้องล้างโต๊ะให้มั่งนะ เดี๋ยวมันเหาะ
ฮะ
อร่อยเหาะ
วันนี้มานั่งกับแม่ค้าขายอะไรบ้างร้านนี้
ก็มีมะม่วงกล้วย ก็ ถั่วลิสงก็ขายดี ม่วงมันเขียวเสวย
มะม่วงมันเขียวเสวยใช่ไหม
และอกกองก็ขายดี
แล้วก็อกร่อง อกร่องนี่คือ เวลาที่เขาจะดูแบบมะม่วงให้มันว่า แยกแต่ละพันธุ์เนี่ยดูยังไงอะคะลักษณะพิเศษของแต่ละพันธุ์อย่างเงี้ย
อ๋อ น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ เราจะไม่เห็นดอกไม้บนมะม่วง <laughs> แล้วเราดูยังไงว่ามันเป็นน้ำดอกไม้อะ
ปลายมันจะทรงมันจะแหลม
แล้วมันดูยังไงอะคะว่าเป็นมะม่วงแก้ว มันต่างจากมะม่วงอื่นยังไง
ก็ มันก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยแก้ว
<laughs> ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาเลย <laughs> มันก็เป็นทรงอย่างนี้
ลูกมัน กลมๆ
มิ้มไม่ใช่ผึ้ง
เอ้ามิ้มตัวมิ้มเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วน้ำหวานอะไรอย่างงี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย ตัวมิ้มนี่ใช่ไหม มันต่อยไหม
ต่อยค่ะ
ต่อยเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้มันจะต่อยไหมอะคะ
ไม่ต่อยแล้วค่ะตอนเนี้ยมันเขาลมควันแล้วมันมึน
ยายคะวันนี้เอาอะไรมาขายบ้าง
ขายถ่าน ขายใบตอง
ขายถ่าน
ขายดอกไม้
ขายใบตอง ขายดอกไม้ หมดแล้วเหรอ
ก็มะเขือเผา ปลาย่าง
ค่ะ
พริกเผา
เผากันสดๆตรงนี้เลยเหรอ
เผาสดๆตรงนี้แหละ
อันนี้เอาถ่านที่เราขายเนี่ยเอามาทำใช่ไหม
นะ
อ๋อ ทดลองให้ลูกค้าดู
ก็ <chuckles>
<laughs>
แล้วแต่ <chuckles>
ไม่เห็นนะว่ามันติดไฟอย่างนี้ป่ะ แล้วอย่างถ่านเนี่ยใช้ไม้อะไรคะ
ไม้สะเดาสะแก เอามาหมก ตัดมาแล้วก็มา ทิ้งไว้สักพักถึงเผา
อ๋อ ยังไม่เผาเลยเหรอ
เผาสดๆไม่ดี
ไม่ดี ต้องเวียน3รอบก่อนไหมแล้วค่อยเผา
ไม่อะไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
กินได้เลยลูกกัด
มะปราง
กัดตูดไปเลย
ยายกินให้ดูก่อนได้ไหมอะ
โอ้ยทำไมจะกินไม่ได้ก็ไม่มีฟันนะดิ
<laughs>
ฟันไม่มีจะไปฮับ
ไม่มีฟันเหรอ
ฟันไม่มี
เอาแล้วเวลากินกินยังไงอะ
ก็พนันเอาค่อยๆก็ล่อมก็แล่มเอา
<laughs> ยายคะยายขายขนมจีนมีน้ำยาอะไรบ้าง
มีน้ำพริกน้ำยาจ้า
มีน้ำพริกน้ำยา
จ้า
ตื่นมาทำตั้งแต่กี่โมง
เที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนใช่ไหมคะแล้วเอามาขายกี่โมงเนี่ย
จ้ะ ตี 3ค่ะ
ตี 3
จ้ะ
แล้วมายังไงคะยาย
จ้างสำล้อจ้ะ
จ้างสำล้อมาเหรอ
จ้ะ
แล้วอย่างวันนี้ที่ยายตื่นมาขายเนี่ยง่วงไหมตอนนี้
ง่วงสิ
ไหนเวลาเรียกลูกค้าเรียกยังไง
เดี๋ยวอีหนู จีนจ้า
อีหนูขนมจีนจ้าเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นี่
จีนเว้ย
ที่นี่ร้านน่ารักมากเลยค่ะเป็นร้านก๋วยจั๊บแล้วก็ด้านหน้าจะมีเก้าอี้ให้นั่งกินอย่างนี้เลยขายมากี่ปีแล้วคะ
น่าจะ60 กว่าปี
60 กว่าปีแล้ว
เนี่ยลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย
<laughs> ดูจากลูกค้าประจำนะอายุอานามก็น่าจะพอๆกับที่ร้านเลยใช่ไหม <laughs> แล้วทำไมเราต้องแยกเป็น2หม้ออย่างนี้อะคะ
ก็ขายมาตั้งไหนตั้งไรมันอย่างนี้เราก็
อ๋อมันเป็นสูตรแบบนี้อยู่แล้วคือไม่เหมือนกับก๋วยจั๊บเดี๋ยวนี้นะที่แบบว่าจะตักน้ำแค่หม้อเดียวอย่างนี้เนาะ
อ่ะ ก็อย่างนั้นนะมันจะออกหวานถ้าอย่างนี้เราแล้วแต่เรารู้คนไหนกินหวานไม่หวานเราก็ใส่มากใส่น้อยเออ
อ๋อมันปรุงได้ อ๋ออันนี้จะหวานกว่า
จ้ะ
อันนี้จะเป็นน้ำซุป
อ่ะเค็ม
ผักปลาทั้งหลายพ่อค้าแม่ค้าก็ล้วนสรรหามาสดใหม่ทุกเช้าค่ะ รับรองว่าสดแบบยังดิ้นกันให้เห็นอยู่เลย ถ้ามีโอกาสมาเมืองพระชนกจักรีแล้ว อย่าลืมตื่นแต่เช้ามาสูดอากาศริมแม่น้ำสแกกรัง ชมวิวทิวทัศน์เรือนแพแล้วก็มาจ่ายตลาดที่นี่ สินค้าคุณภาพดีและราคาน่าคบค่ะ